งานไม่ใหญ่แน่นะวี เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ ว่างานไม่ใหญ่จริงหรือเปล่า วันนี้น้องเจนนี่มีงานที่กรุงเทพนะคะพี่จุบบี้จัดให้อีกแล้ว หน้าผมเบาๆกรุบเนาะ วันนี้น้องยูจินก็มาด้วย นี่เลย น่ารักมาก มาดูคุณแม่แต่งหน้านะคะ นี่เลยค่ะ หยอกล้อกันสนุกสนานกรุบนะแม่นะ
ต่อไปจองคิวพี่จุ๊บเลยนะ โอเคไหม ต่อไปจองคิวของน้าเลยนะคะ
โตขึ้นมาเดี๋ยวป้าจุ๊บจัดให้สวยๆเลยนะลูกนะ
โอเคไหม
แก้มหน้าหยิกมากๆ ในระหว่างนี้ น้องเลือกเครื่องสำอางรอไปก่อนนะคะ คุณแม่แต่งหน้าต่อ นี่เลยค่ะ จะเสร็จแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้ เรียบๆนะคะเบาๆ ถูกใจแฟนคลับ